ไอ้กินเส้นใหญ่
นี่ครับ
ยิงเอาเส้นเนี่ยนี่เขา
นี่ยังลำเนี่ย ดู
เอาแน่
เล็กเป็ดตุ๋นเนอะ
ครับผม
อ๋อ <laughs> นี่ของคุณมาละของคุณมาละอ่ะ
นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ
อ่านี่นี่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่านี่เล็กเป็ดซอยนี่เป็นประเภทัเป็ดซอยเนี่ยของลุงชัย
คร บ ผม
ของลุงชัยมักเป็ดซอยเนี่ย
อร่อยนะครับ
อร่อยครับ
ครับผม
ไปเอาถั่วงอกมาเลยลุงชัยลูกไปเอาถั่วงอกมา
นี่
โอ้ลุงชัยไปพอดูถั่วงอกอะ โอ้นี่เส้นใหญ่ของลุงชัยนี่เส้นใหญ่เนี่ย
เส้นใหญ่ครับ
ไปดูถั่วงอกก่อนถั่วงอกมีเนี่ยอันไม่ต้องเดี๋ยวให้ลุงชัยไป
นี่
เออนี่เส้นใหญ่ดู
นี่ครับเส้นใหญ่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยลุงชัยเดินไปเอาถั่วงอกไม่กำไป เออเนี่ยเนี่ยเดินไปคนเดียวก็ดึงได้ ไปเด้อกำเดียวได้
ยังไงกิน
กินกันล้ำล้ำไปเอากำไปเอากำ ครับไปเลยไอ้ ไปเลยครับเอาวางเลย
ไม่คือยังจำไป
กินเลยลุงกินแล้ว นะเมื่อกี้ไข่ตั้งคุณท่าน ใส่ ว่าไข่ตั้งคุณ ไข่ตั้งคุณเลย
ปีนะ
ว่ารู้จักคุณกะ
อืม
อ๋อ
ถ้าไข่ใส่พริก
โอ้ไปมีอะไรไปมีไข่ใส่เพิ่นมาใส่มาแล้วกะ
ฮะ
เพิ่นใส่มา
ไข่ใส่พริกครับผม
ไข่ไปใส่สักคนท่านรู้ไปเลย
ก็พ่อพริกเนี่ย
มันเป็นพริกเผาไปใส่มา รู้ไปเลย
อืม
เมื่อกี้ผมอยู่ว่าเข้าร้านน้ำเย็นยังเหลือมาไปแล้ว
โอ้โห อร่อยครับเตี๋ยวเป็ดครับนี่ชัยลาวามาชิมเอง
ไม่
ไม่ใช่มาชิมนะ
ชัยชวนชิม
มามากินเกียร์กันแล้วกับท่านนะ
อันนี้แก้วแม่เนาะ
แม่น
เผ็ดเบย ไข่มันใส่พริกนะ
ใส่คนเดียวอะ
แบบนี้แบบนี้เออเปิดใส่มาเหอะ ก็ใส่มาเหอะ ใส่กูคนอะ กินเลือดกะกินเลือดกะ
อืมอืม เผ็ด
เดี๋ยวไปแอลขัวเล็ก เดี๋ยวแอลขัวเล็กเนอะเอา
ไปอ่ะ
ไป
น้องหญิงไปอ่ะ
อ๋อครับผมเอฟซี
โอ้ม่วนนะ
ครับ ได้ เอฟ ซี คุณเนอะนั่งกินตั้งหลังกันนะ
โอ้สวัสดีครับ
เนี่ย แฟนครับ
นี่ร้านประจำลุงชัยเนอะ ครับร้านประจำลุงชัย
ร้านประจำอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนลุงที่เนี่ย หนองหอยเหรอ
ครับ
กินเลยลุงกินเลย ใช่ เอฟ ซี แม่น เอฟ ซี เป็นเลิศ อะไรต่างๆก็มีครับผมรู้จักนะ เอฟ ซี ลุงชัยนะ ได้อย่างว่าเดี๋ยวไปขวดเล็กนี่ ห้องน้ำมันมีเนอะ
แต่ม่วนนะ
รถ เออม่วน
น้องหญิง